เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันไหนนะทุกคนเออวันนี้ก็ผมก็ได้กลับมาทำยูริอีกครั้งนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะเล่นฐานยูรินะครับเออแล้วก็อ่าบอทเนี่ยผมก็จะตั้งให้เป็น random นะวันนี้ผมจะลองเล่นรถสะกดจิตดูนะครับอืมหลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมเสียงเปลี่ยนไปนะไม่ต้องตกใจทุกคน ผมไม่สบาย <laughs> เจ็บคอครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปติดตามรับชมกันได้เลยนะเออ ลองเล่นดูนะครับว่ายูริเนี่ย มันจะมีรถอะไรที่แบบดีบ้างนะแต่ผมคิดว่ามัน ค่อนข้างจะโกงอยู่นะ ลืมปรับความเร็วอีกแล้วโอเค แต่เล่นเร็วๆมันก็น่าจะสนุกเนี่ยนะ โอเค ผมว่าคนที่โกงก็ ยูริเนี่ยคนไฟเนี่ยโกง โกงแต่ว่ามันค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ เอ้ย เอาละมา ลาดตะเวนเลยครับ แล้วก็วิ่ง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 โอเค เอ่อ โรงแรกของอ่าฝ่ายยูรินะครับจะมีความโกงตรงที่ว่ามันสามารถ เคลื่อนย้ายไปใกล้ๆแร่ได้นะแต่ว่าข้อเสียของมันคือ อาจจะถูกสปายเข้าได้ง่ายกว่าพวก รถแร่ของฝ่าย อ่าของฝ่ายนี่นะครับฝ่ายพันธมิตรหรือว่าโซเวียตนะ โอเค นี่แล้วก็เอายูริตัวสะกดจิตมาสักสิบคนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็นี่เสาสะกดจิตนะครับอันนี้นะตัวนี้ <coughs> นี่วิ่งมาเลย ตัวนี้จะขี้โกงตรงที่ว่าเวลามันยิงแล้วเนี่ยจะเป็นไวรัสนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในไวรัสน่ะก็จะ เลือดลดด้วยนะก็ติดสถานะได้เหมือนกันนะครับ เอาป้อมไว้ข้างหน้า โอเคแล้วก็ ฐานพลังงานของยูรินะจะขี้โกงตรงที่ว่ามันสามารถนำคนเข้าไปได้นะ โอเคแล้วก็ที่ผมจะเล่นวันนี้ก็จะเป็น ตัวสะกดจิตแต่ว่า ยังไม่ได้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอ Battle Lab แป๊บหนึ่งนะ เออตอนนี้เอาคนสะกดจิตไปรวมๆกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ตอนนี้เรายังไม่มีรถถังอะไรก็สร้างรถแกลลิงมาก่อนนะ อืมเอามาไว้กันฐานนะครับ โอ้สบายน่าเห็นปะนี่มีตัวสะกดจิตเนี่ยโกงตรงนี้แหละ นี่โอเค ได้แล้ว Mastermind นะเป็นรถที่ค่อนข้างจะ ขี้โกงเลยอีกหนึ่ง ถอยมาก่อนครับ เอา Gatling มา Gatling มารับ โอเค เอา Gatling มายิงอ่าไอตัว Rocketeer นะครับ แล้วก็คนสะกดจิตมาไว้ตรงนี้ โอเค ฐานพลังงานเราไม่จำเป็นต้องสร้างเยอะก็ได้นะ จริงๆแล้วอะ นี่ โอเค Mastermind ผมมาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปสะกดจิตได้นะ นี่ แล้วก็นี่ครับ เอามาดักไว้เรื่องนี้เลย เป็นรถถังของฝ่ายศัตรูนะ เอ่อ นี่ สร้างโคลนขึ้นมาครับ ยูริ นี่ครับ นี่ฐานพลังงานของคนเห็นปะ สามารถเอาคนเข้าไปได้ แล้วก็ดูพลังงานรถอย่างวูบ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 หมายฮะถือว่า very good นะครับ นี่ โดนสะกดจิตหมดอะพวกเนี้ย บอกเลย นะ นี่แหละความโกงของฝ่ายยูรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างกำลังพลเยอะๆ แค่เราวางแผนดีๆ ก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ง่ายดายมากๆนะ เออ มาสิเข้ามาสิ นี่ครับ อ๋อ ผมก็จะบุกได้เร็วขึ้นนะ แต่ดูทรงแล้วเดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยบุก เดี๋ยวรอคนเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็รถถัง จะเล่น Mastermind อย่างเดียว แต่พวกนี้จะเอาไว้ข้างหลังนะครับ คอยเป็นกำลังเสริม โอเค ฝั่งนี้เป็นเครื่องบิน อ๋อ ไม่ต้องกลัว ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เอาถอยถอยถอย <laughs> ไม่ นี่มาทางนี้ครับ โอเค Mastermind ผมใกล้ละ เดี๋ยวผมสร้างนี้อีก รถแร่รถแร่ Mastermind มีกี่ลำ มีสามลำนะตอนนี้ โอเคขยับมาตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็คน เอามา เอามายืนดักไว้ครับ ขี้โกงมาก โอเค แล้วก็ได้รถถังอีกหนึ่งฐาน อ่า ตอนนี้ต้องลองเอานี่ ยูริ ยูริโครนนะ ครับ Mastermind ออกมาอีก ผมต้องใช้ Mastermind เยอะๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอา Mastermind เข้าไปบุกครับ แล้วก็เดี๋ยวให้รถถังฝ่ายเขานะครับ เป็นฝ่ายที่โจมตีฐานตัวเองนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะทุกคน เออ มานี้ ตอนนี้ผมจะเล่นแบบ อ่า สะกดจิต เอา สะกดจิตล้วนๆเลยนะ ยังช้าไป สร้างช้าอีก ไม่ทันใจเลย โอเค ตอนนี้เขามีรถถังอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีเครื่องบินอยู่ทรงหนึ่ง โอเค โอเคครับมาไว้ตรงนี้ โอเค Mastermind มา อันนี้สร้างอีกหน่อย มาครับ โอเค เดี๋ยวเอารถถังไปยิงก่อน อืมระเบิด นี่ครับสะกดจิตได้สบายมาก อุ้ยมีเป็นซึมด้วย โอเค เข้าไปยิงเข้าไปยิงตรงนี้ มีหมามา หมาสะกดจิตไม่ได้ ถอยมา เราขี้โกงครับ โอ้โห เก็บประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ Mastermind ผมใกล้พร้อมแล้ว อ่าสร้างตัวนี้ไว้ป้องกันฐานตัว เย้ ไปครับ Mastermind ค่อยๆยึดค่อยๆยึด อุ้ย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 ยิงแรงอืมยิงไกลจังอะ อืม ถึงไหมเนี่ย อืมอืม เอาเดเอาเดเอาเด อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงอือหายหายหายเลย ปิซึมแรงจัดเลยครับทุกคน มันระยะไกลด้วยแหละปิซึม เดี๋ยวก่อนนะ เอา นี่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเอาไปยึดฐานพลังงานนะครับเพื่อไม่ให้ป้อมทำลายได้ เอาโดนปิด โอเค ตรงทรงนั้น Mastermind ไป โอเค อืม อุ้ยอุ้ย ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอ้โหหาย อืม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  วนไปข้างล่างครับ ลองไปเปิดแมปข้างล่างดู เราลองเจาะเจาะดูครับ ว่ามีทางเข้าทางไหนได้บ้าง จะไปยึดฐานพลังงานเขา โอเคละ เรียบร้อยครับ ไปยึด อุ้ยอุ้ยอุ้ย หายละ เออยึด ไม่แน่ อืม เอาละ เข้าครอบงำได้ละ โอ้โห ป้อมขายครับป้อมขาย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดเลย เฮ้ย อืม โอเค มาเติมไม้มา โอ้ยังไม่นี่ ค่อยๆเล่นครับ เออ เอาเล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง โอ้ตาย ถอยก่อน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  ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ยากเว้ย เพราะว่ามันไม่มีกำลังรบไง มันเลยยาก ไม่ได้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 ไม่ปลอดภัยตรงนี้ อ่าผมว่ามันต้องมีรถ สักหน่อยนะสักหน่อยนะ ถอยก่อนเพื่อนถอยมาตรงนี้ก่อน ไม่ปลอดภัยเลยตรงนั้น ไม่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 วิ่งทางนี้ ไปบุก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  เอาวะ อุ้ยโอ้โดนยิงโดนยิง โอเค เอาละ เป็นรถที่โกงอีกหนึ่งคันเลยนะทุกคนอ่าเจ้าแมกเนตเนี่ย นี่ ซึมมา เอาไปซึมให้หมด เออได้ไปซึมมาคันหนึ่งละสบายแล้วครับ ไปซึมกับแมกเนตนี่ โกงมากๆ เอาแมกเนตมารวมกับพิซึม สอง ยิงอย่างไกล อุ้ย อุ้ย ไปซึมยิงก่อน ถึงไหมเนี่ย ไปซึมแตกดิ โอ้โหมันช็อตขนาดนี้ ถอยก่อน เดี๋ยวเข้าไปไหม เออได้เพื่อนฝูง เออถ้าไปยึดตรงนั้นได้ก็แจ๋ว เป็นแต่ว่ายึดไม่ได้ โอเค เออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงนี่ก่อนเลย เออ very good ตายเลยครับจบเกมนี่แหละ เอาเดเอาเด เออ โคตรโกงบอกเลยครับ อืมอืม อืม ไป เข้าไป เรียบร้อย เป็นอันจบเกมครับ เอออย่าเพิ่งบิง นี่นะ นี่นะ อืมอืมอืมพุน พุนเลยครับ แมกเนตหมด โอ้ยงานเข้าแล้วมีงานเข้ามีงานเข้า เวลา เรียบร้อยโอ้โหยอม โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครถูกใจหรือว่าชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นอ่าประมาณว่าใช้รถ อ่า สะกดจิตของฝ่ายยูรีนะครับถ้าเกิด ลองนำไปปรับใช้กันดูนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ bye bye ครับ